Yee, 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 yee. What's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yes. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ ZD TOYS นะครับ EP ที่ 27 ครับผม ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สาวก ZD TOYS ทั้งหลายนะครับ เก็บสะสมกันมานะ พวกเรา 2-3 ปีแล้วใช่ไหมครับผม ตอนนี้ของนะ เหมือนกำลังนะ ซุ่มผลิตหลาย ๆ อย่างเลย คลิปนี้ก็เลยจะมาอัปเดตหน่อยว่าเขามีภาพนะออกมาแล้วว่าปีนี้น่าจะมีอะไรออกมาให้เราได้เก็บสะสมกันบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปอัปเดต ZD TOYS มาสักพักหนึ่งเพราะว่าไม่ได้จัดอะไรมาใหม่เลยนะ สินค้าล่าสุดเนี่ยที่ออกมาจาก ZD ตอนปลายปีต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย 2023 ก็จะเป็นไอ้ Suit Up Gantry อันนี้ผมไม่ได้จัดมาเพราะว่าผมมีของไอ้ Too Good Co แล้วนะ เคยรีวิวไปแล้วก็เลยพอแล้วก็เลยไม่ได้จัดนะ แล้วก็มีไอ้ Mark 85 ที่ออกมาตอนปลายปีที่แล้ว 2022 ก็ไม่ได้จัดเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ 1 แล้วเขาบอกว่าจะมีเวอร์ชั่น 2 ออกมานะครับผมก็เลยรอเวอร์ชัน2 ทีเดียวเลยนะ และตัวล่าสุดที่มีการปล่อยภาพออกมาและเปิดให้ pre-order แล้วก็คือ Mark 50 เวอร์ชัน2 นั่นเองกับตัวนี้เลยนะครับ ที่มี part effect ตัวไฟเนี่ยออกมาเหมือนตอน Infinity War นะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าไอ้ Mark 50 เนี่ยที่มันออกมาเวอร์ชัน2 เนี่ย มันจะมี LED หรือเปล่ามีไฟหรือเปล่า ถ้าเขาใส่ไฟมาด้วยนะ ไอตัวที่เป็นข้างหลังเนี่ย มันจะว้าว มันจะเจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็ตัว Iron Man เหมือนรุ่น LED ทั่วไปไม่รู้ว่าจะมีระบบไฟมาหรือเปล่านี้ก็ต้องรอ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับ มีการปล่อยรูปเป็นรูป prototype ออกมานะครับ จากเพจ ZD TOYS นะครับผมว่าจะมีการผลิตนะหลาย ๆ ตัวเลยนะมีตัวที่ผมรอคอยอยู่หลาย Mark เลยนะครับ ตั้งแต่ Mark 45 นะครับ Mark 85 เวอร์ชัน2 Mark 46 เนี่ยเลยครับ 3 ตัวหลัก ๆ ที่ผมรอเลย แล้วก็เป็นเซตทีม Iron Legend ปล่อยออกมาหลาย Mark มาก มีตั้งแต่ Mark 17 Mark 39 Mark 41 Mark 21 Mark 35 แล้วก็ Mark 33 นะครับ เรียกว่า ZD ปล่อยรูปออกมายั่วพวกเรากันแบบน้ำลายนี่แบบนะ ขอให้จัดจริง ๆ เหอะนะ แล้วก็ไอ้ทีม Iron Legend นะ จะไหนๆออกมาขนาดนี้แล้วก็เอามาให้ครบเลยนะ พวกเราจะได้เก็บตั้งแต่ Mark ที่ 1 ถึง Mark 85 กันไปให้จบๆ กันไปเลยสำหรับ ZD นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งเซอร์ไพรส์มากๆเลย แล้วก็อยากได้มากอยู่ดีๆโผล่มาเฉยเลยนะ แต่ก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับ ZD นะทำ Iron Man มาขนาดนี้แล้วนะจัดตัวนี้ปล่อยรูปออกมาด้วยกันกับเซตนั้นก็คือเจ้าอุลตร้าแมนตัวนี้นั่นเอง ออกมาเดี๋ยวจัดแน่นอนครับ ผมอยากได้มากเลยอุลตร้าแมนเนี่ยนะก็รอติดตามชมกันไปครับว่าไอ้พวกเนี้จะออกมาเมื่อไหร่นะก็หวังว่าภายในปีนี้แหละนะครับ และตามหน้าปกเลยครับผมคลิปนี้มีกิจกรรมแจกรางวัลนะครับผมไม่ได้แจก ZD TOYS มานานแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจัดนะครับผมโมเดล ZD TOYS มาแจกกันอีกแล้วนะครับ จะเป็น Mark อะไรนั้นกติกาจะต้องทำยังไงก็รอดูท้ายคลิปนี้เลยครับ ช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัดตัวใหม่ๆเลยนะครับผมนะแต่ก็คันอยากเล่น ZD TOYS นะครับมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะ ใครที่ติดตามมา 20 กว่า EP นะครับผมโปรเจกต์ Iron Man Workshop เนี่ยก็นั่งดูมันแล้วเสร็จปุ๊บก็แอบคันนะครับ ไอ้ Mark 1ถึง7หลักของเรานี่แหละนะ ผมจัด LED มาเกือบครบแล้ว แล้วมันก็ปล่อยออกมานี่แหละตอนปลายปีที่แล้วนะ ให้จนครบอะไอ้7ตัวนะครับ ก็เลยแบบว่าอ่ะขาดอีก 3 ตัวเองนะ ก็เลยจัดมาให้ครบเลยแล้วกันนะ ก็มาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนี่แหละนะก็มี Mark ที่ 7 ที่ขาดอยู่ Mark ที่ 1 ครับผม แล้วก็ Mark ที่ 5 นะครับผมที่เป็น LED แล้วพิเศษเลยก็คือส่ง Mark 5 ไปตีบวกกับ Easy Repaint มานั่นเองนะครับ กับช่างแบงค์ของเราช่างสีในตำนาน <laughs> นะก็นี่เลยจัดตีบวกนะสีเงินให้เป็นเงาเงาวิ้งวิ้งมาเรียบร้อยด้วยนะครับ มันจะได้จบๆเลยนะ เพราะตอนนั้นก็ส่ง Mark 2 ไปตีบวกมาเงาเงาเดี๋ยวจะได้เห็นกันแบบตามรูปหน้าปกเลยนะครับ 7 ตัวเปิดไฟตู้มไปเลยนะ แต่เดี๋ยวขอแกะพวกนี้ก่อนยังไม่ได้เปิดดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมไฟสวยไหม part เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ มาเปิดที่ Mark 5 ก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าแกะมาเรียบร้อยแล้วโดนตีบวกทำสีมานะครับ กล่องนะอย่างที่บอกเคยบอกไปเหมือนกันหมดดูซิใช่ไหมใช่นะ มุมขวาบนจะมีตัวหนังสือจีนแล้วก็เป็นเนี่ยเฉียงๆอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือจะบอกว่าเป็นรุ่นที่มีไฟเป็น LED นะ หลักๆแล้วรอบๆกล่องก็เหมือนกันหมดที่เคยรีวิวไปนะ สไตล์ ZD แม่เหล็กเหมือนเดิม ปิดมีโปสเตอร์นะเป็นกล่องคลาสสิกรุ่นเก่าไม่ได้เป็นเหมือนรุ่นใหม่ที่เป็นกล่องใหญ่ขึ้นหนาขึ้นตามสเปคนะครับผมของแต่ละ Mark ดู part ก่อนเลย เอ๊ะเหมือนฐานจะเปลี่ยนนะเป็นสีดำเฉยเลยไม่ได้เป็นใสตอนนั้น Mark 5น่าจะเป็นใสนะจำไม่ได้แล้วแต่ก็มีมือมาเปลี่ยน 3 คู่ไฟเฟยขาตั้งอะไรแบบเนี้ยเหมือนเดิมครับผม เยอะเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนที่เก็บหลายตัวเนี่ยมีมือมีเอฟเฟกต์มีอะไรเต็มกันไปหมดแล้วนะก็ไม่แกะออกมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดู Mark 5 ฝีมือน้องแบงค์นะครับ ตีบวกมา Easy Repaint เรารู้ฝีมือกันอยู่แล้วเรื่องทำสีโมเดล นี่เลยราคาจำไม่ได้แล้วส่งไปให้แบงค์ทำสักพักหนึ่งก็หลักร้อยแล้วครับส่งไปถามได้ที่เพจ Easy Repaint ตัวนี้มันจะมีพิเศษก็คือมันมีกระเป๋ามาด้วยกระเป๋าก็ทำมาให้ด้วยนะเงาเงาแล้วก็นี่เลยมันต้องแบบนี้ นี่แหละ Hot Toys ย่อส่วนฮะนะสวยเลยเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆใกล้ๆครับ แล้วเดี๋ยวเทียบกับของเก่าให้ดูด้วย ดูกันที่กระเป๋าก่อนเลยชัดๆ อันนี้ก็คือกระเป๋าเดิมๆนะอย่างที่เราเห็นกันนี่เลย ก็จะเป็นสีเงินธรรมดากับสีแดงเมทัลลิกสวยงาม ส่วนนี่เลยตีบวกมาแล้วก็จะเป็นเหมือนโครเมียมเงาๆนี่ เก็บมาให้เรียบร้อยด้านโครงด้านข้าง นะครับด้านล่าง ทั้งสองด้านแบบนี้ ก็วิ่งเลยสวยงามมากอ่ะดูที่ Mark 5กันต่อ นี่เลยครับตัวใหม่ตีบวกมาเงาวิ่ง สวยงามครับนะ น้องแบงค์ Easy Repaint ทำจนเรียกว่า คุ้นมือชินและกันเกินมาคมกริบนะครับเพราะตอน Mark 5รุ่นธรรมดาเนี่ยคนส่งไปทำเยอะมากแต่ตอนเป็น LED และ ไม่ค่อยมีแล้วมั้งน่าจะเบาๆแล้วผมก็รอนี่แหละ LED แล้วก็เลยส่งทีเดียวเลยนะ ว้าวๆแบบนี้นะครับ สวยงามสวยงามสวยงามนะใครมี Mark 5อยู่ก็อยากทำส่งไปให้ได้เลยนะดูที่เพจ Facebook Easy Repaint นะครับนี่เลยครับคราวนี้ให้ดูความแตกต่างอย่างชัดเจน นะ สวยกว่าอยู่แล้วเงาๆอย่างที่บอกเลยว่า นี่แหละ hot toy ย่อส่วนจริงๆ นะครับ นี่เลยพอ LED มันก็จะมีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้นี่แหละนะ Mark 5ไม่มีปีกก็จะมีที่เสียบสายชาร์จ USB อยู่ตรงกลางเปิดฝาออกมานะ สวยสวยสวยตีบวกสวยนะครับ Mark 5แนะนำเลยเดี๋ยวคราวนี้ลองปิดไฟดูซิว่ามีไฟแล้วจะเป็นยังไง ดึนดึน นี่ไฟ LED สว่างเลยนะครับแต่ตอนนี้มันจะมองไม่เห็นรายละเอียดของ โมเดลฉะนั้นเดี๋ยวเปิดไฟหน่อย ฟึบนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ สวยงาม นี่ หล่อขึ้นเยอะนะ LED ด้วย โครเมียมด้วย โอ้โอ้โอ้ แล้วก็กิจกรรมนะครับผมนี่เลยนี่คือหนึ่งในรางวัลที่จะแจกนะครับตัวนี้นะได้ตัวใหม่มาแล้วตัวนี้นะแบ่งปันให้เล่นครับเอาไปเก็บสะสมกัน Mark 5รุ่นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับใครอยากร่วมสนุกรอดูกติกาท้ายคลิปนี้ครับ อันนี้ Mark ที่ 7 ครับอีกหนึ่งตัว อ่ะ ปึ๊บเหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยเปิดกล่องแม่เหล็กอ่ะ ปึ๊บ มีอะไรพิเศษ มันจะต้องมี สายชาร์จไหมไม่มีนะ ไม่ได้ให้มานะอยู่ไมโคร USB ที่เป็นสายชาร์จนะแต่ฐานเปลี่ยนใหม่อันนี้ฐานเป็นแบบว่า ปูนๆนะลายเหมือนเป็นพื้นถนนนะครับ Mark ที่ 7อ่ะมาแกะดู ฟึบไม่ต้องทำสีไม่ต้องอะไรทั้งนั้นพวกที่เป็นรุ่น LED นะครับตัวช่องเสียบสายชาร์จกับไฟเนี่ยมันก็อยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยนะสวิตช์ตัวนี้ซ่อนอยู่มีบุ๋มๆเข้าไปดูซิเปิดไฟติดโอเคเช็คแล้วนี่แหละจะเช็คก่อนว่าไฟติดไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันใกล้ๆต่อเดากันได้ไหมตัวไหน LED ตัวไหนตัวธรรมดาฮ่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสีสันนะทำออกมามันก็ไม่ได้มีอะไรนะแค่เปลี่ยน ระบบนะครับใส่เพิ่มเข้ามาไฟนะ นี่เลยถ้าหันหลังเราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนคือตัว LED ตัวไหนคือตัวธรรมดานะครับ จะมีตัวช่องนะเสียบสาย USB สวิตช์ไฟจะซ่อนอยู่ใต้ปีกนะครับ เพราะว่า Mark ที่ 7 มีปีก ซึ่งนี่เลยนะแค่นี้เอง สีเหมือนกันไม่ได้repaint อะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูไฟเปิดให้ดูแบบสว่างสว่างทีหนึ่งก่อน โจ๊ะนี่เลยครับ LED สว่างจ้า อ่ะ คราวนี้ลองปิดไฟ ฟุบนี่เลยครับ ตอนกลางคืนก็สว่างแจ๋วเลยใช่ไหมครับ
Okay.
ฟุบนี่ สวยงามนะครับนะมีไฟมันหล่อกว่าจริงๆนะสวยงามครับผม อ่ะ นี่เลยจบไปกับ Mark ที่ 7 ครับ ตอนนี้ตัวเก่าเนี่ยพอดีมีหัว Tony stark เหลืออยู่หนึ่งหัวพอดี ก็เลยว่าจะเอา Mark ที่ 7 นี่แหละเปลี่ยนใส่หัวนี้ รู้สึกว่าหัวนี้จะได้มาจากพี่เฮียงของเรานี่แหละในกลุ่ม ZD Toys Thailand นะครับ ใครอยากได้พี่เฮียงเขาก็ยังปั้นหัวอยู่เรื่อยๆนะ บางทีของค่าย Maniple Studio ค่ายสายฟ้าของมันหมดเนี่ย งานพี่เฮียงก็สวยเลยนะครับ ราคาประหยัดกว่าด้วยนะ ตาเตอนะลองส่งลงสีลายเส้นผมแจ๋วเลย อ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนใส่ Mark ที่ 7 ให้ดูครับฟึบนี่เลยครับ จริงๆต้องมีใส่กาวน้ำมันหน่อยเพื่อจะให้แน่นนะ แต่ตอนนี้ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้แล้วหล่อๆป่าโทนี่ของเรา หัวนี้ สวยงามครับจึ๊ดจึ๊ดเท่ๆครับ เดี๋ยวไปอยู่กับเพื่อนๆนะ ตัวอื่นได้เลย หล่อมากฟึบแบบนี้ เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้ไปดู Mark ที่ 1 กันต่อครับ Mark ที่ 1 ครับอึ๊บแน่ออกมาเป็น LED แต่แรกทุก Mark ก็จบแล้วเหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยนะใครที่ไม่ได้สนใจก็ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้นะ ก็มีตัวธรรมดาก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยที่เหตุมันคันเนี่ย ตอนนี้ปัญหาเลยนะ1ถึง7จบแล้ว เดี๋ยวคราวนี้มันจะลามไปหรือเปล่านะ 42 43 50 85 อะไรเนี่ย แต่ก็อ่ะไม่เป็นไร เฮ้ย Mark 1มีแถมสายมาให้อ่ะแล้วก็เป็นฐานใสๆแล้วก็มีตัว part effect แล้วก็ตัวเครื่องมานะครับ เหมือนเดิมมาดูซิรู้สึกไฟจะมีแค่ตรง Arc Reactor นะ ไม่มีที่ตานะ เพราะว่าตาจริงๆแล้วมันต้องเป็นตา Tony stark เป็นคนนะ มีหลายๆคนก็คือตอนได้ Mark 1มาแล้วก็เอา marker สีดำเขียนที่ตาให้มันดูดำๆ เพราะว่ามันเป็นสีเงินมาแล้วมันก็เลยดูหลอกนะครับ อันนี้สงสัยอ่ะสวิตช์อยู่ด้านหลังเหมือนกันสาย USB อยู่ตรงนี้ก่อนที่จะประกบไอตัวนะ part อันนี้กลับเข้าไปขอเช็คไฟก่อนติดไหม ไฟไม่ติดตอนนี้ สงสัยต้องไปชาร์จ เดี๋ยวลองไปเสียบชาร์จดูก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ข้างซ้ายคือรุ่น LED ขวาคือรุ่นธรรมดาตัวเก่านะครับ รายละเอียดสีเสริมเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ ด้านหลังของรุ่น LED นะ อย่างที่บอกก็คือมีรูเสียบสายชาร์จกับไฟ LED ตรงนี้นั่นเองนะ ชาร์จมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไฟติดเรียบร้อยนะครับที่ Arc Reactor นี่เลย จุดเดียวเลยแค่นี้เองนะ Mark ที่ 1 นะ แม่ตาเนี่ยจริงๆ น่าจะทำสีมาให้นะรอบนี้ แล้วก็ถ้าจะให้เจ๋งจริงๆเนี่ย นะมันไม่มีไฟที่ตาก็ใส่ไฟที่แขนมาหน่อยก็น่าจะดีนะ แล้วเวลาใส่เอฟเฟกต์นะที่มือไอพ่นอ่ะแล้วให้มันแบบไฟมันกระจายไปที่เอฟเฟกต์มันจะแจ๋วมากเลยนะน่าจะใส่มาเพิ่มนะตรงนี้ไฟน้อยไปหน่อย Mark ที่ 1 นะน่าเสียดายอ่ะก็ไม่เป็นไรครับ ปิดอันนี้เข้าไปเหมือนเดิมข้างหลัง ชุบนะประกบ ตัวเครื่องเข้าไปนะ ก็สวยงามมันก็ให้มันมีไฟกับไม่มีไฟแค่นี้เองเนี่ยวางคู่กัน นะครับ เดี๋ยวดูความสว่างครับ แป๊บนี่เลยนะจ้ามาเลยครับ
Okay.
ฟึบนี่เลยอ่ะดูไฟแบบนี้กันซื้อโฟกัส นะก็สวยดีครับมีไฟที่ Arc Reactor ยังไงมันก็สวยอยู่แล้วนะ อ่ะสังเกตตัวขวาตัวธรรมดานี่คืออีกหนึ่งรางวัลครับ กับกิจกรรม 46,000 sub นะครับนี่เลยได้มาก็รีวิวตั้งอยู่ในตู้ฮอนะ สวยๆแบบนี้ ได้ตัวใหม่มาแล้วตัวเก่า แจกเหมือนกันครับ นี่เลย Mark 1 กับ Mark 5 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวฟังกติกาท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ Alexa, turn on Jarvis.
Okay.
อ่ะ เอาเข้าไปในตู้ Hall of Armor หมดแล้วนะครับ Mark 1 ถึง Mark 7 LED แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟ LED ที่ตัวโมเดลนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดพร้อมกัน 7 ตัวนะครับนะอยู่ในตู้ Hall of Armor นะ สวยขนาดไหน ถ้าใส่แผ่นโฮโลแกรมเข้าไปเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวลองให้ดูด้วยแล้วกัน ไป let's go เรียบร้อยครับ เปิดไฟ Mark 1 ถึง Mark 7 นี่เลย อยู่ใน Hall of Armor แบบนี้ ภาพที่สมบูรณ์แบบ จริงๆ คราวนี้นะครับ สวยงาม นะ มันคงมีอาการคันมาตั้งแต่ตอนไปงาน Thailand Comic Con แล้วไปเห็นนี่แหละ Mark 1 ถึง Mark 7 ที่เรียงกันแบบนี้ที่งานมา 1 ต่อ 1 จัดไม่ได้ก็ 1 ต่อ 10 แบบนี้ก็สวยแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ลองไปทำตามกันดูนะ นี่เลยสมบูรณ์แบบจริงๆนะ Mark ที่ 1 Mark 2 ตีบวกสีเงามาด้วยนะ Mark 3 4 5 นะทำสีตีบวก repaint ใหม่ 6 แล้วก็ 7 นะครับ ขาด Mark 42 ยังไม่มีครับ นี่คืออีกหนึ่ง Mark ที่รอให้ ZD re ออกมาใหม่ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะตัว 42 นี้มันมีปัญหาเรื่องข้อต่อนะแอบลงแอบหลวมอยู่ นะถ้ามันมี LED มาแล้วปรับปรุงเรื่องข้อต่อจัดแน่นอนเพื่อที่จะเอามาวางตรงแท่นตรงกลางนี้แล้วมีไฟ LED นะและส่วนตัวนี้จะเอาไปทำเป็นเวอร์ชัน Damage นะส่วนพวกนี้ 43 ยังไม่รู้ 44 ก็อยู่นี่แล้วนะ Hulkbuster 45 กำลังออกมา 46 อย่างที่เราเห็น prototype 47 ยังไม่เห็นนะ48 ก็คือ Hulkbuster เวอร์ชัน2 ยังไม่มี 49 ก็คือ Rescue Pepper Pot ยังไม่ได้รีออกมาใหม่ 50 นะเวอร์ชัน2 กำลังมาเดี๋ยวรอดู LED แล้วก็ 85 เวอร์ชัน2 อีก 1 ตัว แล้วก็ Iron Legend ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ เกือบลืมแผ่นโฮโลแกรมใช่ไหม เดี๋ยวลองปิดให้ดูขำๆ เนี่ยทาบให้ดูก็ได้อยู่นะ มันก็เห็นไฟอยู่ ก็โอเค ก็ปิดเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ ใครอยากใส่มาแต่ก็จะลำบากตรงที่ต้องแบบว่า ถอดโฮโลแกรมออกมาแล้วก็เข้าไปปิดไฟเปิดไฟที่ตัวโมเดลด้านหลังเนี่ยแอบเหนื่อยอยู่เหมือนกัน อ่ะก็ ประมาณนี้เลยครับนะจัดให้ดูกันเรียบร้อยแล้ว ใครอยากจัดแบบนี้ก็ลองดูนะครับ กิจกรรม 46,000 sub นะครับ ตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะครับ รางวัลที่จะเอามาแจกนะครับ ก็คือนี่เลย Iron Man Mark ที่ 1 ตัวนี้ แล้วก็ Mark ที่ 5 อีก 1 ตัวไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีที่แล้วนะเล่นกิจกรรมไปเลย แต่เดี๋ยว2 Mark เนี่ยจะแยกออกเป็น 2 กิจกรรมนะครับ แต่มีโอกาสให้เลือกก่อน ง่ายๆเลยครับผมแชร์คลิปนี้ไปบน Facebook แล้วก็แท็กเพจ DJ Ten Smith นะครับ เราบอกมาว่าอยากได้ Iron Man Mark ที่ 1 หรือว่า Mark ที่ 5 คนที่จะมีสิทธิ์ลุ้นอย่าลืมนะครับ ต้องกดไลค์เพจ ZD Toys Thailand กดไลค์เพจ DJ Ten Smith Subscribe ติดตาม Facebook ช่อง DJ Ten Smith นะครับ แล้วก็แท็กเพจ Facebook DJ Ten Smith มานะร่วมกิจกรรมกันถึง 46,000 sub เมื่อไหร่นะครับ ก็ลุ้นจับฉลากนั่นเองจับชื่อใครได้นะแล้วคนที่บอกว่าได้ Mark อะไรก็จะได้รางวัลนั้นไป ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเก็บไว้เล่นกิจกรรมครั้งหน้านะครับนะก็ร่วมกิจกรรมสนุกๆครับ ใครพร้อมแล้วก็ไปทำตามกติกากันได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี